บาปเกิดที่ใจ ให้ชำระที่ใจ อกุศลทั้งหลายย่อมเกิดจากใจ ก็ให้ละที่ใจนั่น การละบาปละได้ที่ใจนี่แหละ ไม่ได้ละที่อื่น ผู้ที่มุ่งบำเพ็ญไปสู่ความหลุดพ้นนั้น ย่อมเป็นผู้เพิกถอนอกุศลทั้งหมดออกจากใจเสียความรู้สึกนึกคิดใดๆที่เป็นความรู้สึกที่เป็นไปเพื่อความยึดมั่นถือมั่น ที่ยึดอดีตไว้หนึ่ง ที่ยึดอนาคตไว้หนึ่ง ที่ยึดปัจจุบันไว้หนึ่ง ความรู้สึกนั้นๆเป็นความเศร้าหมองทั้งหมด ผู้มุ่งหลุดพ้นพึงเพิกถอนออกเสีย เพิกถอนความรู้สึกออกจากความยึดมั่นถือมั่น สิ่งที่ว่าเป็นเรา สิ่งที่ว่าเป็นเขา ความเกลียดชังย่อมปรากฏ เมื่อเรามีความคิดเห็นว่า มีความเป็นเราเป็นเขา ความรักก็ปรากฏได้เช่นเดียวกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมีฐานอยู่ที่ความยึดมั่นถือมั่น เมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ปรากฏขึ้นอีก สิ่งที่ปรากฏขึ้นเป็นแต่เพียงมายาเท่านั้น หากเรามีสติปัญญาเพียงพอที่จะพิจารณาความจริงอันนี้ได้ เราจะเห็นพระพุทธเจ้าณตรงหน้าของเรานี้เอง พระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่ที่อื่นไม่ได้อยู่ที่ใดแต่อยู่ที่ใจเรานี่เอง พระพุทธเจ้าในกาลก่อนก็ดี พระพุทธเจ้าในกาลข้างหน้าก็ดี ก็เหมือนกันกับจิตหนึ่งคือพุทธภาวะ เจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ เพราะเข้าไปรู้แจ้งซึ่งพุทธภาวะนี้อย่างแจ่มชัดแล้วและพุทธภาวะนั้นก็มีอยู่แล้วในจิตของสัตว์ทุกดวง ทั้งสัตว์ที่มีชีวิตจิตใจ ทั้งสัตว์ที่มีแต่วิญญาณแต่มีจิตใจ ดังนั้นพุทธภาวะหมายถึงการเพิกถอนอย่างสิ้นสุดซึ่งความนึกคิดปรุงแต่ง เราจึงควรเพิกถอนทุกสิ่งทุกอย่างออกไปเสีย สิ่งที่มีอยู่เดิม คือพุทธภาวะ ไม่มีการปรุงแต่งใดๆ ไม่มีชื่อหรือนาม ไม่มีสมมุติใดๆให้เรียกชื่อ ให้ตั้งรับ หรือขานรับใดๆทั้งสิ้น ไม่มีผู้เสวย และไม่มีรสชาติแห่งการเสวยนั้นด้วย อารมณ์ต่างๆก็เพิกถอนซะ อย่าเสียดาย อย่าเสียดายอารมณ์ อย่าเสียดายความรู้สึก แม้อารมณ์นั้นเกิดจากสมาธิ เกิดจากสติปัญญา คือไม่เสียดายอะไรทั้งสิ้น ไม่เอาอะไรทั้งสิ้น ในพุทธภาวะนั้น ไม่มีหญิงไม่มีชาย ไม่มีมืดไม่มีสว่าง ไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืน ไม่มีเราไม่มีเขา ไม่มีพุทธะไม่มีสรรพสัตว์ ไม่มีนิพพานไม่มีสังสารวัฏ เพราะความคิดที่เป็นของคู่กันนี้เอง ทำให้เราทั้งหลายพลัดตกไปสู่ห้วงแห่งทิฏฐิ และเกิดความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งเหล่านั้น ความยึดมั่นถือมั่นในรูปในนาม ในร่างกายธาตุขันธ์ธาตุสี่ขันธ์ห้า สิ่งเหล่านี้นี่เองนำเรามาสู่ความเกิดและความตาย ในความเกิดและความตายนั้น ก็มีความเจ็บปวดทรมานแสนสาหัส ปะปนอยู่ด้วย ตั้งแต่วินาทีที่เกิดแล้ว ความทุกข์ทั้งหลายที่ถาโถมเข้ามาสู่กายและใจ ย่อมมาจากความรู้สึกนึกคิด ที่มีเราและมีเขา มีตัวมีตน มีการแยกแยะอะไรหลายๆอย่าง ให้เป็นสิ่งนั้นให้เป็นสิ่งนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นสมมุติทั้งสิ้น พุทธแท้ธรรมแท้สงฆ์แท้ จึงไม่ได้อยู่ที่ใด นอกจากใจดวงนี้เท่านั้น พุทธภาวะ คือสิ่งที่เรียกสมมุติขึ้น จากภาวะที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ และผู้ที่ได้เห็นธรรมอย่างแจ่มแจ้ง ผู้ที่เพิกถอน ความรู้สึกว่าอันนี้เป็นเรา อันนี้เป็นของของเรา อันนี้เป็นสัตว์ อันนี้เป็นบุคคล อันนี้เป็นตัวเป็นตน เป็นเราเป็นเขา ออกเสียสิ้น การเพิกถอนสิ่งเหล่านี้ออกเสียสิ้น นั่นแหละเรียกว่าพุทธภาวะ สิ่งเหล่านี้มีอยู่แล้วใน จิตของสัตว์ทุกตัวทุกตน ทุกภพ มีอยู่แล้ว เมื่อเรามีประสีประสาที่จะตื่นขึ้น แจ้งต่อภาวะในพุทธภาวะนี้ด้วยตัวของเราเอง เมื่อนั้นเราจะเข้าถึง เราจะรู้สึกและเราจะเห็น ซึ่งความเป็นพุทธะในตัวของเรา และพุทธภาวะนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไร กับที่เรียกว่าสาวกอรหันต์ เป็นสิ่งสิ่งเดียวกัน เป็นเนื้อหาอันเดียวกัน จึงไม่มีนิกายอะไรเลย ในพุทธภาวะ ไม่มีการแยกแยะเป็นลัทธิอะไรเลย เพราะมันไม่มีเราไม่มีเขา เมื่อไม่มีเราไม่มีเขา ไม่มีการแยกแยะว่า เป็นหินยาน เป็นมหายาน เป็นนิกายธรรมยุต เป็นนิกายวัดป่าวัดบ้าน ไม่มีนิกายอะไรเลย ในผู้ที่แจ้งต่อพุทธภาวะแล้ว และผู้ที่แจ้งต่อพุทธภาวะนั้นได้ถูกเพิกถอนออกหมดแล้ว ซึ่งกิเลสตัณหา กุศลและอกุศล การสร้างบุญสร้างกุศลต่างๆ ก็ไม่ได้เป็นไปเพื่อเอาอานิสงส์ ไม่ได้เป็นไปเพื่อเอาอะไรทั้งสิ้น และไม่มีประสงค์ ไม่มีเจตจำนงอะไรเลยที่จะสร้างกุศล แต่การเป็นอยู่นั้นเต็มไปด้วยกุศล ซึ่งตัวกุศลแท้นี้คือการเพิกถอนสิ่งต่างๆออกจากจิตใจ เพิกถอนบาป เพิกถอนบุญ เพิกถอนความรู้สึกนึกคิดนั่นเอง บาปและบุญเกิดขึ้นได้เพราะมีฐานที่ตั้งแห่งคำว่าตัวเรา นรกสวรรค์เกิดขึ้นได้เพราะมีคำว่าบาปและบุญ ดีและชั่ว ดีชั่วเกิดขึ้นจากตัวตนแห่งมายา ดังนั้นนรกสวรรค์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นก็เป็นมายาทั้งหมด สิ่งทั้งหลายทั้งปวงแม้แต่ร่างกายธาตุขันธ์ สิ่งที่เห็นว่ามีอยู่จริง สิ่งที่เห็นว่าเป็นตัวเป็นตน รวมถึงลัทธินิกาย พระจันทร์ พระอาทิตย์ โลก ถาวรวัตถุ วัตถุและสัตว์สิ่งมีชีวิต วิญญาณ สรรพวิญญาณ มนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ล้วนอยู่ใต้อำนาจแห่งมายา คือความไม่มีอยู่จริง เมื่อใดที่เราแจ้งต่อพุทธภาวะ เราจะเข้าใจคำว่า สิ่งที่ไม่มีอยู่จริง คำว่าไม่มีในที่นี้ก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรเลย และคำว่ามีอยู่ในที่นี้ ก็ไม่ได้ว่า ก็ไม่ได้แปลว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่เรากำหนดว่าเห็นรู้เข้าใจ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้น เป็นแต่มายาภาพลวงตาเท่านั้น เกิดขึ้นจากความรู้สึกนึกคิด แม้ต้นไม้ต้นหนึ่ง ก็เกิดขึ้นจากการเข้าไปยึด จากการเข้าไปปรุงไปแต่ง ไปยึดว่ามีว่าเป็น แม้ก้อนหินก้อนหนึ่ง จิตนี่ก็ไปคิดไปนึก ไปผูกไปพันกับมันได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแต่จิตนี้ ที่ไปหมายมั่นสมมุติ เมื่อมีเราทุกอย่างย่อมมี เมื่อมีตัวตนทุกอย่างย่อมมี ย่อมเห็นว่ามี ซึ่งความเห็นนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นความเห็นผิดอย่างยิ่ง มนุษย์จมอยู่ด้วยความเห็นผิดมานับล้านล้านชาติ สิบล้านชาติ ร้อยล้านชาติ ล้านล้านชาติ นับไม่ถ้วนเป็นอสงไขยเป็นโกฏอสงไขย นอนจมอยู่ใต้ความเห็นผิด ชีวิตสัตว์ทั้งหลายก็เช่นกัน อยู่ใต้ความเห็นผิด ดังนั้นพุทธภาวะ ซึ่งแปลว่าการเพิกถอนจากความเห็นผิดทั้งหลายทั้งปวงนี้ จะแจ้งต่อ จะแจ้งได้ก็ต่อเมื่อจิตนี้เข้าไปรู้ซึ้งซาบซึ้งแล้ว ในความเพิกถอนอันนั้น เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง เมื่อเราเพิกถอนสิ่งต่างๆออกจากจิต เราจะเข้าใจอย่างจริง อย่างแจ่มและแจ้ง ชัดเจนต่อหัวใจของเรา ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ในตัวของเราเอง เป็นพระธรรมอยู่ในตัวของเราเอง เป็นพระสงฆ์อยู่ในตัวของเราเอง และจะเรียกชื่อหรือไม่เรียกชื่ออะไรก็แล้วแต่ ก็เป็นอยู่อย่างนั้น สมบูรณ์อยู่อย่างนั้น ธรรมะทั้งหลายย่อมไหลออกมาจากการเพิกถอนนั้น สิ่งที่ไหลออกมาก็เพิกถอนออกเสียสิ้น ช่างมัน อะไรก็ช่างมัน ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่ข้อง ไม่ผูกไม่พัน ไม่ผูกไม่พันในกุศล ไม่ผูกไม่พันในอกุศล ไม่ผูกไม่พันในธรรม ไม่ผูกไม่พันในอธรรม สิ่งทั้งหลายทั้งปวงล้วนเป็นแค่เงาของมายา เมื่อแจ้งชัดไปถึงขนาดว่า ไม่พัวพันอยู่กับการเพิกถอนแล้ว จิตย่อมอิสระ จากความรึงรัดจากความเจ็บปวดทั้งปวง จากความสุขและทุกข์จอมปลอมทั้งปวง อันนี้เป็นเรื่องของพุทธภาวะ เมื่อผู้ใดเข้าไปรู้แจ้ง รู้จริงในพุทธภาวะข้อนี้แล้ว สิ่งนี้แล้ว ผู้นั้นไม่ต้องตามหาพระพุทธเจ้า ไม่ต้องตามหาพระธรรม ไม่ต้องตามหาพระสงฆ์ เพราะจิตนั่นแหละคือธรรม จิตนั่นแหละคือพุทธภาวะ จิตนั่นแหละคือพระพุทธเจ้า และจิตที่แปลว่าพระพุทธเจ้านี้ คือจิตที่เพิกถอนอารมณ์ต่างๆ ออกจากตัวของมันเองทั้งหมดแล้ว ไม่มีอะไรเกลือกกลั้ว ไม่มีอะไรพัวพัน ไม่มีอะไรทั้งสิ้นที่จะเข้ามาพัวพัน คนที่ยึดถือว่าตนเป็นตน ตนเป็นฆราวาส ตนเป็นพระ ตนอยู่นิกายนั้นนิกายนี้ ตนใส่ชุดฆราวาส ตนใส่ชุดสมณะ คนที่ยังยึดอยู่ในสิ่งเหล่านี้ ย่อมวกวนอยู่กับแค่ความรู้สึกนึกคิด จิตทั้งหลายนั้นเป็นสากล คำว่าสากลหมายถึงว่า ไม่แยกแยะอะไรทั้งสิ้น คำว่าแยกแยะในที่นี้หมายถึงการแยกแยะให้เกิดความยึดมั่นถือมั่น ในการเป็นเราเป็นเขา ซึ่งเป็นที่มั่นที่ตั้งที่หมายของฐานทัพกิเลสตัณหาทั้งหลายทั้งปวง ผู้ที่จิตเป็นสากลแล้วย่อมไม่มีความเกลียดชัง ย่อมไม่มีความโกรธ ย่อมไม่มีความโลภ ย่อมไม่มีความรัก ผู้ที่จิตเป็นสากลแล้ว ย่อมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับความว่างเปล่า แต่กระนั้นก็ไม่ได้เพิกเฉยต่อสิ่งใด และก็ไม่ได้พัวพันอยู่ในความที่ใช้ชีวิตอยู่กับสังคม ที่ใช้ชีวิตอยู่กับธรรม ที่ใช้ชีวิตอยู่กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ได้เพิกเฉยและไม่ได้พัวพัน สิ่งสิ่งนี้ถูกเพิกถอนออกจากใจ การบรรลุธรรมนั้นมีอยู่หลายสภาวะ สภาวะอันหนึ่งคือบรรลุรู้แจ้งได้ด้วยตนเอง สภาวะที่สองคือบรรลุรู้แจ้งด้วยการฟัง สภาวะที่สามคือรู้แจ้งลึกซึ้งซาบซึ้งในกฎแห่งกรรม สิ่งทั้งสามอย่างนี้ล้วนแล้วแต่เป็นพุทธภาวะ ขึ้นอยู่กับวาสนาปัญญาของใครสติปัญญาของใคร จะรู้แจ้งแทงตลอดในข้อใด ดังนั้นความหมายความเป็นความมีทั้งหมดให้เพิกถอนเสีย เพิกถอนความเป็นดีเป็นชั่วความเป็นธรรมความไม่เป็นธรรม เพิกถอนทุกสิ่งทุกอย่างที่โลกเติมแต่งเติมเข้ามา เพิกถอนทุกสิ่งทุกอย่างที่ศึกษาแต่งเติมเข้ามา เพิกถอนทุกสิ่งทุกอย่างที่ยัดเยียดปรุงแต่ง ปรุงแต่งและแต่งเติมเข้ามาสู่จิต ซึ่งของเดิมแท้จิตเดิมแท้พุทธภาวะนั้น ไม่มีอะไรเลย ในการที่จะยึดมั่นถือมั่น ไม่มีสิ่งใดเลยที่จะมาปรุงแต่งให้เป็นอะไร เมื่อรู้สึกโกรธก็ให้เพิกถอนทันที เมื่อรู้สึกโลภก็ให้เพิกถอนทันที เมื่อรู้สึกหลงให้เพิกถอนทันที เมื่อรู้สึกว่ามีตัวเราก็ให้เพิกถอนทันที เมื่อรู้สึกว่ามีความอิ่มยินดีก็ให้เพิกถอนทันที เมื่อรู้สึกว่ามีความโกรธก็ให้เพิกถอนทันที พอใจและไม่พอใจก็ให้เพิกถอนทันที เพิกถอนทันทีในเวลานั้นอย่าได้เสียดาย บางคนเขาด่าไปแล้วสองวันสามวัน ก็ยังเก็บเอาคำด่านั้นมาเป็นอารมณ์ ให้เกิดความเครียดความโกรธ คิดแก้แค้นจองเวรจองกรรม นี่ก็ล้วนเป็นมโนกรรมที่ไม่สิ้นไม่สุด สิ่งที่ปรากฏแม้นิดหนึ่งขึ้นในจิตนั่นคือมโนกรรม ดังนั้นให้เพิกถอนเสียทันที และไม่พัวพันในการเพิกถอนนั้นด้วย ไม่พัวพันในสิ่งที่ปรากฏและดับลงนั้นด้วย เอาฟังดีๆ และฟังและพิจารณา เข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ให้เพิกถอนออกเสีย อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดๆทั้งสิ้น